โอ้โยโย่สวัสดีครับผมมาแล้วครับผมวันนี้แกวแมวมึน GAMER นะครับผมมาเล่นเกม Dynasty Hero อีกแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ครับเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ตัวนี้นะครับทีมซุนเซ็กวันนี้เนี่ยเป็นงานเลี้ยงเลิศรสครั้งวันสุดท้ายนะครับผมกิจมี สาม วันนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วเราดูอันดับนะครับผมอันดับตอนนี้เราอยู่อันดับที่ ยี่สิบหก นะจริงๆเราไม่ได้เน้นเน้นอันดับขนาดนั้นนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตามเอ่อ ภารกิจของเรานะครับผมเอ่อตรงนี้นะครับ ผมอาจจะดองที่เหลือไว้นะครับเพราะว่า ตรงนี้ พิเศษตรงนี้เนี่ยแต้มปลดล็อกของเราเนี่ยหนึ่งหมื่นนะครับผม หนึ่งหมื่นแล้วนะแต้มอันนี้นะแต้มมาจากแต้มนี้มาจากไอ้ธงที่เราบริจาคไปเนี่ยแหละครับผมมาจากการที่เราบริจาคตรงนี้นะบริจาคตรงนี้มันจะนับแต้มนี้ให้นะครับผลงานอ่าหลังจากนั้นเนี่ย เรามาดูตรงนี้นะครับผมเนี่ยตอนเนี้ยหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วโอเคถ้าเป็นหมื่นสองก็จะได้ชะตาชีวิตอันนี้มานะซื้อนี่ได้นะครับผมแถมถ้าเป็นหมื่นแปดนะ หมื่นแปดจะได้ชะตาชีวิตอันพวกนี้มานะครับผมก็ถือว่าดีนะ แล้วก็หนึ่งแปดได้ชุดได้ชุดแดงอีกหนึ่งเซตนะครับผมได้ชุดแดงนะเพราะนั้นเนี่ยแต่ว่าของผมเนี่ยน่าจะไม่ถึงหนึ่งหมื่นแปดนะเพราะว่าตอนนี้ผมมีหนึ่งหมื่นแล้วขาดอีก แปดพัน นะแต่ตอนเนี้ย อาหารพวกเนี้ยมันไม่ถึง แปดพัน นะครับผม ไม่ถึง แปดพัน นะเพราะนั้นก็อาจจะอาจจะดองเอาไว้นะครับอาจจะดองเอาไว้ไว้ไว้รอบหน้านะครับไว้รอบหน้าเราจะได้กดอีกนะครับผมเอาละไอของพวกนี้ของผมกดอะไรบ้างแพ็คอะไรบ้างนี่ครับร้านคริสตัลตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมกดแพ็คนี้มานะเพราะว่าผมอยากได้ผู้กันนี้นะครับผู้กันอันนี้เอาไว้สมัครขุนพลฮั่นได้นะครับ แพ็คนี้นะครับและก็แพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คสุดท้ายอันนี้นะครับผม แพ็คสุดท้ายอันนี้เนี่ยมันได้ตัวทองมานะครับผมผมกดมาแล้วน่าจะกดแค่สองอันนี้นะครับผม แต่ถ้ามีมีงบหน่อยก็กดไปเลยนะครับจะได้ครบ หมื่นแปดพัน นะครับครบ หมื่นแปดพัน หรือทำผลงานได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย เห็นไหมผมมีหีบผลขุนพลทองอยู่สองอันแล้วนะ เพราะว่ารอบที่แล้วผมก็กดไปนะครับผมวันก่อนนะเพราะนั้นนี่ผมมีอยู่สองอันจริงๆเนี่ย ถ้าคนเล่นเล่นเล่นไปเลยอ่ะคุณเอาเอานี่นะครับเอามาเปิดตัวนี้นะครับเนี่ยโบนัสโจมตีโบนัสโจมตีนะก็คือมีหวังยี่กับตั้งเพกนะ หวังยี่กับตั้งเพก แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รีบกดเพราะว่า เราจะมา สุ่มดวงชะตากันนะครับเลเวลแปดสิบสามเนี่ยเราจะมาสุ่มดวงชะตาของซุนเซ็กนะครับผมเรายังไม่มั่นใจนะครับว่าจะเล่นซุนเซ็กหรือเปล่าเรากำลังจะสุ่มดวงตรงนี้ครับหินหินเลือกดวงชะตาตรงนี้นะครับเราจะกดซุนเซ็กมานะครับแล้วเลือกแล้วเลือกดูว่าเอ่อ จะได้ของดีไหมนะครับ จะได้ของดีไหม ถ้าได้ของดีเราก็จะเล่นต่อนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ของดีเนี่ย อาจจะนะ อาจจะเปลี่ยนนะ แต่ต้องดูนะครับผม เพราะว่าเปลี่ยนตอนนี้ยังพอทันนะครับ เพราะว่าเราเอาตัวมา เราย่อยตัวซุนเซ็กมานั่นได้นะครับผมมาเป็นอ่ากลศึกได้อ่าพูดถึงกลศึกนะ ตอนนี้ผมผมเอาแปลเปลี่ยนมานะ ผมกดแปลเปลี่ยนมา หลังจบ turn กลุ่ม ถ้าเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะฟื้นฟูเลือดของตนเอง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดีมากนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เลยกดเรียนรู้มาเลยนี่ กดเรียนรู้นะ แล้วก็กดไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค สิบตัวนะ เรียนรู้ไปเลย วันนี้ก็ของดีนะครับ โอเค แปลเปลี่ยนออกมาแล้วเรา อ่า นี่เราปลดให้ซุนเซ็กได้นะเนี่ย เราก็กดไปเลยครับ จูล่งโจจู กดปลดไปเลย ใช้ห้าร้อยหยก โอเค ปลดไปเลย แล้วก็กดให้ซุนเซ็กไปเลยนะครับผม ติดตั้งแปลเปลี่ยนไปเรียบร้อย โอเค จะทำให้ซุนเซ็กนี่ถึกขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึกขึ้นเยอะเลย มา ต่อมา เอ่อ อะไรดี เราอย่าลืมนะครับ เราอย่าลืมนะครับ เรายังมี quest ประจำวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมทำให้หมดนะครับ แล้วก็เห็นไหม เขาร่วมตีบอสเช้าบอสเย็นน่ะ กิจกรรมตอบคำถามเนี่ย ร่วมทดสอบกองทัพไอ้ของพวกเนี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเนี่ย ถ้าขยันเนี่ยมันก็จะได้ของพวกนี้มาแล้วมันคุ้มมากๆ ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ได้ฟรีๆนะ ส่วนร้านค้านี่ผมจะแลกอะไรเนี่ย อันนี้ เอ่อ ดูก่อนเลยนะ ดูก่อนเลยนะ เพราะว่าแต้มผมเนี่ยจะถึง สองหมื่น แล้ว บางทีอ่ะอาจจะกดถุงทองมา หรือ หรือเราจะกลับมาเป็นสมุดแดงก็ได้นะ เออ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ต้องรอดูกันก่อนเลยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่มั่นใจเลยจริงๆ ไม่มั่นใจ มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะ พรุ่งนี้สามารถแลกได้นะ ยังแลกได้ถึงพรุ่งนี้นะครับผม แต่แต้มของผมเนี่ยมันมีเท่านี้นะ ก็ อ่า ก็ต้องลองดูก่อนนะครับผม ลองดูก่อนนะ อ่า มา เออ เรามาดูตรงนี้ นี่ครับ อันดับตรงนี้ อันดับเลเวลของผมอยู่ที่อันดับแปดนะ เลเวลแปดสิบสอง แล้ว โอเค มีคนเลเวลแปดสิบสาม แล้ว เพราะนั้นผมอาจจะดันให้เป็นเลเวลแปดสิบสาม ได้นะครับผม มา ตรงนี้นะครับ อันดับ เห็นไหม อันดับศึก ไอ อันดับพลังรบของผม อันดับห้าขึ้นแล้วนะครับผม อันดับห้าขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามาเรามาลองดูว่าเราจะสู้ริชาร์ดได้ไหมนะ หลังจากที่เรา อุ้ย โดนกำจัดไปแล้วเรียบร้อย โอเค ซุนเซ็ก ซุนเซ็กตอนนี้ ซุนเซ็กเราแรงมากนะ แต่ว่าเราดูว่าจะยื้อทันจูล่งแรงได้ไหมนะครับผม มา โอ้โหเนี่ยครับทีมถึกทีมถึกจัดเลยแล้วเล่าปีอยู่ข้างล่างเล่าปีอยู่ข้างหลังนี่คือแบบว่าตีไม่ตายสักทีแล้วเนี่ย เสี่ยวเกี้ยวเราก็โดนตีตายไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้เห็นไหมครับนี่คือทีมถึก ทีมถึกของจูล่งนะบอกเลยว่าโหดมากๆทีมถึกจูล่ง แต่ว่าเกี้ยวเราก็ถึกอยู่ครับเกี้ยวเราก็ถึกอยู่ แล้วก็โบ๊ะไปแล้วโอ้โหเล่าปีใกล้แล้วเล่าปี เออโอ้โห มาครับมาครับ ยังลุ้นๆอยู่นะยังลุ้นๆอยู่ โอ้โห โอ้โหเสี่ยวเกี้ยวก็ตีแรงใช้เย็นแต่ว่าเออมา โอ้โหเล่าปีไม่ตายสักทีแต่ว่าตอนนี้ครับอือหือ ยื้อกันอยู่นะยื้อกันอยู่อู้หลบหลีกโอเคโอ้โห โอ้ช่วยได้ดีเลยช่วยได้ดีอือหือแต่ว่านะครับ ยื้อกันนานมากยื้อกันนานมากนะครับผม อ๋อมา เออซุนเซ็กใกล้ตายแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเองมาขอหน่อยเถอะหน้าขอหน่อย โอ้โหเสี่ยวเกี้ยวเราก็โดนจะตายแล้วเหมือนกันแต่ว่า เฮ้ยเนี่ยครับเห็นไหมเออเล่าปีไม่ตายสักทีนะเล่าปีไม่ตายสักทีเราก็ยื้อสุดแล้วยื้อสุดชีวิตแล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าโอเคมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์แพ้นะเพราะนั้นโอเคเห็นไหมครับ แพ้ไปนะแต่ว่านิดเดียวนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับผม นี่แหละครับผมทีมถึกแต่ว่าเออตัวเราก็ถึกขึ้นเยอะเลยนะตัวเราถึกขึ้นเยอะเลยนะมาดูออกซี่ซิว่าเราสู้ได้ไหม โอเคทีมสุมาอี้นะมา ลองดูนะครับผมอู้สุมาอี้ตีแรงมากแต่ว่านี่ครับหายไปแล้วตัวหนึ่งต่อเลยมา ตอนนี้เสี่ยวเกี้ยวเราก็ถึกมากๆนะ เออเตียวครับ เตียวครับไปแล้วนะครับเตียวครับ ตอนนี้น่าจะสู้ได้สบายเลยนะโอเคสุมาอี้เขายังแรงไม่พอนะครับแล้วก็ซุนเซ็กเราพยายามกำลังจะโอ้โหเนี่ยครับ เตียวครับใส่ท้อนะครับโดนเสี่ยวเกี้ยวตายไปแล้วหนึ่งนะครับผมตอนนี้ใกล้แล้วตอนนี้เหลืออยู่สองตัวแล้วก็เตียวครับเตรียมจะโดนนะครับผม โอเคเนี่ยครับเรายังยื้อได้เพราะว่าเรามีรีเลือดขึ้นมานะครับเห็นไหมเรามีรีเลือดขึ้นมานะครับ โอเคเรียบร้อยเตียวครับตายไปแล้วนะครับแล้วก็กำจัด โลสุมาอี้นะครับผมแล้วก็ปิดเกมได้นะครับผมโอเคนี่แหละครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับถือว่าไม่แย่นะครับ ขอมาดูหลิงหลิงอีกสักทีหนึ่งว่าเราสู้ได้ไหมนะมีมีหกตัวแล้วพลังเยอะมากนะครับแต่ว่านี่ครับ ดูเลยอุ้ยเนี่ยครับเขาสตันทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะสตันทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะ เนี่ยครับนี่คือ พลังของทีมเอ่อเนี่ยครับทีมวีรบุรุษเนี่ยแหละครับ แต่ว่าเออเนี่ยครับหูหลังหายเป็นแถบเลยครับ ถ้าเราได้โจมตีนี่คือเราหายไปทั้งแถบเลยนะครับ โอเค มาขออีกสักทีนึง โอ้ยเสี่ยวเกี้ยวไม่ได้ skill นะเพราะนั้นโอ้โหเนี่ยครับโอ้โหตีแรงมากๆนะซุนเซ็กตีแรงนะ แต่เพราะว่าเขาทีมหกนะครับผมก็เลยเออของเขาเลยกระจัดกระจายนะครับเนี่ยโอ้โหแล้วก็เนี่ยครับตีสู้ได้นะครับผมเห็นไหมครับ สู้ทีมหกได้เลยครับเมื่อกี้ตีแถวหลังสามหายเป็นแถบเลยครับนี่ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าที่หนึ่งเราน่าจะสู้ไม่ได้นะขอลองดูที่หนึ่งหน่อยมา โอเคทีมจูล่งเหมือนเดิมแล้วก็เอาเล่าปี่ไว้ข้างหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ยากอยู่นะยากอยู่แล้วจูล่งเขาตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยตีแรงนั่นเนี่ยโอ้โห ก็อันนี้น่าจะสู้ยากนะครับโอเค โอเคก็เป็นไปไปตามนี้ครับผมโอเคเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมงานเลี้ยงเลื่อนรถนะเดี๋ยวรอดูนะครับผมเราก็มาทำภารกิจกันนะ ก็น่าสนใจมากนะดูผมก็เดี๋ยวจะตัดสินใจอีกดูว่าจะได้เติมอีกไหมเพราะว่าอาจจะเอาให้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน แต้มนะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผมอ่ะต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเจอกันใหม่นะครับผมพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับโยโย่